ต่อมาเป็น ดิสนีย์ ดิสนีย์นะคะ ก็ไปเที่ยวดิสนีย์มาได้ที่ใส่ที่บนหัวนี้นะคะ แล้วก็ กล่องป๊อปคอร์นน่ารักมาก มันข้างในใส่ป๊อปคอร์นค่ะ เราเวลาเราก็สะพาย แล้วมันดีจริงนะคะ เวลาไปต่อคิวนะสะพายไปก็หิวก็กินกินไปด้วย เออมันดี ขนม แต่ว่าคงมาแจก เพื่อนๆค่ะ เอ่อหนึ่งพันสองร้อยเยนนะคะ เป็นมันน่ารักมาก ต่างหูเห็นไหม หนึ่งพันสามร้อยเยน แต่มันน่ารัก แล้วก็ไม่ได้ไปบ่อยๆป้าก็เลยซื้อมาค่ะ ต่างหูอีก ก็ซีน่ารักอ่ะหนึ่งพันสี่ร้อยเยนอันนี้ ก็ น่ารักค่ะอย่าว่ากันเลยเนาะ อย่าว่าเขาเลยทีนี้ ตอนแรกซื้อมาใจคิดว่าลิปมันเนี่ย แต่ก็มาเจอที่หนึ่งที่ลอฟแล้วมันก็มีแท่งๆอะไรประมาณนี้ซึ่งน่ารักมาก ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆสกอตเทปแล้วก็ คิดว่ามันเป็นกาว มันคือกาว เลยไม่แน่ใจว่าอันนี้ที่ซื้อมาเป็นกาวหรือลิปมัน ก็เลย เอ่อฝากถ่ายรูปแล้วก็ให้พี่ที่อ่านภาษาญี่ปุ่นออก ดูบอกว่าโอเคเป็นลิปมันค่ะ เดี๋ยวไม่ใช่ฝากคนแล้วก็ เขาไปทาแล้วการเป็นกาวก็แย่เลยซวยเลยทีนี้ อ่าเป็น เอ่อเบลซื้อ อันนี้อันนี้ blush on Canmake ค่ะ สีชมพูใสๆมาก น่ารักสุดๆ ฝุดๆอ่ะพูดถึงเทรนด์ญี่ปุ่นนะคะ เทรนด์แต่งหน้าญี่ปุ่น การปัด blush on ของญี่ปุ่นเนี่ย แตกต่างมาก ไม่เคยเจอ เลยจริงๆ <laughs> การปัด blush on ที่ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราปกติเราก็จะปัดแบบ เฉียงขึ้นไปหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ blush on ที่เทรนด์เบลไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเทรนด์ยังไงแต่เห็นหลายคนมากนะคะ ปัดคือตรงนี้เป็นตาค่ะเขาปัดตรงนี้เลยอะ ปัด blush on ตรงตรงใต้ตาตรงแพนด้าของเราอะค่ะ จนถึงหางตาตรงนี้เลยค่ะ แล้วเป็น blush on ที่ไม่ใช่ blush on สีแค่ชมพูแบบ เขาปัด blush on แบบชมพูแบบอย่างเงี้ย ชมพูแบบเนี้ย ชมพูแป๊ดๆอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมชมพูแป๊ดๆแล้วก็ปัดแบบ รู้เลยว่าตั้งใจปัดอะไม่ใช่การพลาดแน่นอนอะ คือ คือที่นู่นอะมันน่ารักนะคะ ปัดแล้วมันดูเฮ้ยมันดูน่ารักมันดูคาวาอิ แต่ว่าคิดว่าถ้าปัดของเมืองไทยคงประหลาดน่าดูเขาปัดสูงแบบสูงมากตรงถ้าจะเป็น ไฮไลท์อะปัดแทนไฮไลท์อะค่ะ ตรงนี้ตรงนี้เลย ทีนี้ของอย่างนึงที่ซื้อมาฝากนะคะคือซื้อมาฝากคุณพ่อค่ะ เป็นที่โกนหนวดไฟฟ้าของฮิตาชิ เป็น international ค่ะ ก็ชาร์จแบตใช้ไฟได้หนึ่งร้อยโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์เมืองไทยใช้ได้ ก็ราคาประมาณ สามพัน สามพัน เยนพันกว่าบาทบ้านเรา มัน เครื่องใช้ไฟฟ้าที่นู่นเขาถูกค่ะ เพราะฉะนั้นเบลแนะนำแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาค่อนข้างมีคุณภาพ เลยทีเดียว เอ่อ เป็นของใน ลอฟค่ะ ก็เป็นร่ม อันนี้ซื้อมาฝากคุณแม่ เป็นร่มที่มันน่ารักตรงไหน มันน่ารักตรงกระเป๋าที่ใส่ร่มมันเป็น มันเป็นพลาสติกที่เวลาเปียกเราก็ใส่ได้แล้วก็ หิ้วได้โดยที่มันไม่เลอะของอย่างอื่น คือเนี่ยมันน่ารักอ่ะ มันคือเขาคิดมาอย่างดีอะคนญี่ปุ่นเขาช่างคิดเนาะ อันนี้ สองพัน เยนนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นของ ที่เป็น ตู้หยอดของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ มีทั้ง สองร้อย เยน แล้วก็ สามร้อย เยนนะคะ เบลก็หยอดมาทั้งหมด ห้า อัน ด้วยกัน ก็จะมีแบบ figure น่ารักน่ารักนะคะ มีที่ปั๊ม แล้วก็ ต่างๆเนาะ น่ารักดีค่ะ มาเป็น พวกอุปกรณ์เครื่องเขียนค่ะ อุปกรณ์เครื่องเขียนญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้าง ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะ คือหลายๆอย่างเขาทำออกมาได้น่ารักมากค่ะ เอ่อ เบล อันนี้ก่อน อันนี้ของ ในซื้อใน ดิสนีย์นะคะ เป็น mermaid น่ารักไหม ไม่ค่อยเห็นปากกาแบบ mermaid เนาะ เห็นปะโหมันดุกดิกได้ได้น่ารักมากค่ะ อ่ะมาเป็น อันนี้เรียกตัวอะไรไม่รู้อะ แต่ว่าน่ารักดีค่ะ เป็นเหมือนแบบ แม่มดอะ เออ มาเป็น อันนี้น่ารักมาก คือเบลคิดว่าเมืองไทยมีแหละ แต่ว่าราคามันอาจจะอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือ อันนี้มันเป็นปลอกปกติค่ะ มีสปริงให้ ใส่ แล้วก็ใส่ไส้ โดยที่ไส้มันเดี๋ยวเบลแกะมาให้ ไส้ตรงไส้มันก็คือมันมีสีให้เลือกเยอะมากค่ะ ว่าจะเอาสีอะไรในสีด้านของเราเนี่ย ที่จะไปประกอบกัน อันนี้ เป็นเบลเลือกสีเขียว เดี๋ยวให้ดูตรงนั้น ด้านเป็น มันเป็นปีกนกอะน่ารักไหมถ้าคิดดูมันก็จะใส่ก็จะเป็นสีด้านที่เป็นปีกนก เป็นสีสีที่เราเลือกมา ดูดิมันน่ารักอะค่ะ ตัวปากกาเปล่าเปล่าเปล่าเนี่ย สองร้อย ยี่สิบเยน สองร้อยห้าสิบเยน ไส้ต่างหากอีกไส้ละร้อยเยน ก็ก็พอสมควรนะสำหรับปากกาเนี่ย มาเป็น เอ่อ ตลับตัด ใส่ลิปที่แบบตัดแบบพกพาค่ะ คือไม่ค่อยเห็นเนาะ อันนี้สามร้อยเยน คือมันน่ารักอะเบลคือเราสามารถเอาลิปที่เราชอบอะ ตัดใส่ช่องช่องนี้ได้ แล้วก็มีกระจก มีที่แปรงที่ทา น่ารักมากค่ะ มาเป็น สถานที่ท่องเที่ยวเขานะคะ ก็คือเบลก็ไปไหว้พระใหญ่เนอะ ไดบูสุ ไดบูสุ เออ ก็ มีของที่ระลึกอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบทำได้น่ารักมาก อันนี้ดูสิ นี่เป็นเจลลี่ที่เป็นรูปพระ แล้วก็รูปรถไฟ น่ารักอะ แล้วก็ มี เครื่องราง อันนี้ซื้อมาเผื่อติดตัวนะคะ แล้วก็ เอ่อ มาร้านร้อยเยนค่ะ ร้านร้อยเยนที่ขึ้นชื่อที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็อย่างที่รู้จักที่มาเปิดบ้านเราก็คือไดโซเนาะ แล้วก็ อีกหลายร้านนะคะ ทีนี้ โซนที่เบลไปเนี่ยมัน เอ่อ เบลพักอยู่ที่ yamato นะคะ คือก็มีห้างที่เป็นชั้นหนึ่งทางฟลอร์เนี่ยเป็นร้านร้อยเยน เบลจำชื่อไม่ได้อะว่ามันอะไร แต่ว่ามันไม่ใช่ไดโซ ของมันแบบ ร้อยเยนของเขาก็คือที่เบลแลกไปคือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า บาทนะคะ มันน่ารักมาก เบลซื้อของมาเยอะมาก เบลซื้อร้านร้อยเยนเป็น ราคาประมาณ แปด แปดพันอะ เออแปดสิบชิ้นอะแปดพัน แปดพันกว่าบาท แปดพันกว่าเยน ให้ดูนะคะ นี่น่ารักไหม น่ารักมากเลย เป็นแก้วน้ำมิกกี้ที่มีน้ำข้างใน แล้วก็มี glitter วิบวับนะคะ ก็กะว่าเดี๋ยวจะให้คนคนนี้ค่ะ หนึ่งร้อยเยน เป็นโชว์ของหนึ่งร้อยเยน กระเป๋า น่ารักน่ารักค่ะ นี่ก็หนึ่งร้อยเยน มีสองแบบ กระเป๋ามีสองแบบ มีแบบ แบบแบนๆกับแบบนี้นะคะ แบบหนาๆหน่อย แล้วก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ อุปกรณ์ ทำขนมค่ะ แล้วก็เนี่ยมีแบบเล็กๆน้อยๆไว้ติด ไว้พวกสติกเกอร์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สกอตเทป นี่สกอตเทปลายสกอตดูสิน่ารักจะตาย ก็ อันนี้ต่างหูแบบเรืองแสงแบบหักแล้วมันก็แบบเรืองแสงได้อะเออ เอออันนี้ อันนี้ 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 โอเค อันนี้ เป็น remover remover ค่ะ แบบแท่ง ถ้าเกิดอะไรเลอะเราก็เอาเนี้ย เราก็เอาเนี้ยป้าย แล้วก็ลบได้ แบบว่าแบบน่าลองอ่ะ อันนี้น่าลอง ก็จะมี ฟองน้ำมีไร้สาระมาก แต่มันน่ารักอ่ะ ยี่สิบเจ็ดบาท รูปนี้ค่ะ ได้มีแฮปปี้เวลาล้างจาน อันนี้เป็น เอ่อ eyebrow coat ค่ะ ก็เป็นแบบใสๆไว้เคลือบคิ้ว อันนี้ ที่ล้างขวด มันเป็นรูปมิกกี้อ่ะ มันน่ารักมากเลย ร้อยเยนค่ะ ไม่ยังไม่หมด อ่ะ กรรไกรตัดเล็บ หนึ่งร้อยเยน แต่ตัดเล็บซื้อมาเยอะมากค่ะ มาซื้อมาแจก ก็มี อันนี้กระเป๋า กระเป๋าแบบใส่พาสปอร์ต ใส่อะไร คือมันเป็นช่องเป็นสัดส่วนดีอะค่ะ ก็หนึ่งร้อยเยนเช่นเดียวกัน มี พวกเบลซื้อถุงมาค่ะ ถุง มาค่อนข้างเยอะ ก็ไม่มีอะไรก็ช่างมัน เป็นถุงแบบ เอ่อ เดี๋ยวเบลดู ก็จะเป็นถุง แบบนี้ค่ะ คือเขาจะมีเราชอบเราเป็นแบบชอบอะไรกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นถุงแบบไซส์ต่างๆ ขนาดต่างๆอันนี้ก็คือซื้อเก็บไว้เผื่อซื้อของอะไรให้คนอื่น แล้วก็ใส่อันเนี้ยมอบให้ค่ะ น่ารักมากมันมีสติกเกอร์แปะด้วย เวลาแบบพับถุงลงมานะคะ มันก็จะเขียนว่า here is little something for you น่ารักมากเลย ก็จะมีอื่นๆอีกนะคะ มีสมุดโน้ต มิกกี้ที่ข้างในแบบเป็นสีนะ เป็นสีนะ หนึ่งร้อยเยน น่ารัก ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาเป็น ก็จะมี อ่า ไปที่สนามบินค่ะ เบลขึ้นที่สนามบิน narita นะคะลงที่สนามบิน narita ก็จะมีร้านชื่อร้าน เอ่อ Hello Kitty Japan ค่ะ ก็ ต้องไปเสียตังค์นะคะ คือหลายอย่าง เบลส่วนใหญ่ครั้งนี้เบลค่อนข้างซื้อของกินจะเยอะนะคะ อันนี้เป็น เอ่อ ก็จะเป็นเป็นถ้าจะไม่ผิดเป็นเอ่อเป็นช็อกโกแลต คุกกี้ช็อกโกแลตนะคะเป็นเหมือนไดฟุกุแล้วเคลือบช็อกโกแลตอีกทีนึงประมาณนี้ นะคะ มีลิปมันเผื่อฝากไทยค่ะลิปมันคิตตี้เนาะ ก็มีนี่กระเป๋า My Melody เป็นกระเป๋ากะว่าจะมาใส่พวก อุปกรณ์ชาร์จแบต ก็มี Essence Mask หน้า <laughs> อีกแล้ว ของ คิตตี้ค่ะ แล้วก็มีขนม เป็นอันเนี้ย เออแต่ว่าเดี๋ยวจะเผื่อแจกเผื่ออะไรยังไงค่ะ มีคิตตี้หมดไป ใน duty free ค่ะของเอ่อของที่ narita นะคะ ก็คือเบลเห็นโฆษณาทางทีวีนานแล้วล่ะ แต่ว่าเห็นแล้วมันยังไม่วางขายค่ะ เป็น เอส เค ทู เอ่อมันจะเอ่อเหมือนกับว่าคนญี่ปุ่นจะมีวันแม่นะคะ วันที่ เดือนห้าวันที่สิบค่ะ ถ้าเป็นจะไม่ผิดเนาะก็เขาก็จะ เอส เค ทู ก็จะ limited edition อันนี้ขึ้นมา ในราคา เก้าพันเก้าร้อย เยนในราคาปกติ ขายตามเคาน์เตอร์นะคะ ซึ่งตัวเคาน์เตอร์เนี่ยน่าจะยังไม่ได้จำหน่าย มันจะรอเป็นวันแม่ แต่ว่าใน Duty Free เนี่ยมันมีแล้วนะคะ เบลเห็นปุ๊บเบลก็วิ่งแบบเห็น เห็นปุ๊บก็เฮ้ยจะต้องได้จะต้องไปเอามา ในแล้วใน Duty Free เนี่ยเหลือราคาประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย หรือยังไงประมาณนี้ค่ะ ถ้าจะไม่ผิดค่ะ ในเซตนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ คือเดิมเนี่ย เออเบลพลิกด้านหลังออกเบลนึกว่าเบลจะรู้นะ มันก็เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ก็ไม่รู้จนมาเห็นภาพ อ๋อ โอเค โอเคมันมีนี้ แน่นอนค่ะ แน่นอนที่สุดก็คือจะต้องมี น้ำกระเจี๊ยบ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ ด้านใน มันมีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ด้านในเป็น เอ่อ treatment cleanser ค่ะ แบบหลอดอันนี้ treatment cleanser แบบหลอดอันนี้ ยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็อุ๊ย แล้วก็มีตัว cleansing gel ค่ะ อีก สิบห้า มิลลิลิตร แล้วอันนี้เป็นครีมอะไร stamp stamp power อีก สิบห้า กรัมนะคะ ทุกอย่าง made in Japan หมดเลยก็ โอเค โอเคค่ะ happy กับว่าเดี๋ยวจะให้คุณแม่ อันนี้คือให้คุณแม่ค่ะ ซื้อมาให้คุณแม่โดยเฉพาะอยู่แล้ว คือ มาพูดถึงเรื่อง tax free นะคะ ก็ เราสามารถได้ tax free นะคะ ที่ร้านที่มันมีสัญลักษณ์เนี้ย นะคะ เมื่อซื้อครบ ห้าพัน เยนขึ้นไปนะคะ โดยที่ tax free เขาก็จะขอพาสปอร์ตเรา แล้วก็จะแม็ก สลิปอะไรสักอย่างเนี่ยในพาสปอร์ตเรานะคะ แล้วก็จะใส่ถุงนี้แล้วก็ซีลให้นะคะ เบลจากที่เบลดูคลิป ต่างๆนะคะ ที่เขารีวิวเนี่ยเขาบอกว่าต้องพกขึ้นเครื่องเผื่อว่าจะต้องโชว์นะคะ แต่นี่จากประสบการณ์ของเบลนะคะ อันนี้ไม่ได้ เอ่อ มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ละครั้งคนเดินทางก็จะไม่เหมือนกันนะคะหนึ่ง condition หนึ่งคือเบลไป flight เช้าค่ะเจ็ดโมง เอ่อ ไม่เช้าไม่เช้า เบลไปถึงสนามบินที่ไป ตมเนี่ยประมาณสิบโมงค่ะ บอกเลยว่าตอนแรก เหมือนว่าเนี่ย พกอันเนี้ยหิ้วเลยนะขึ้นเครื่องนะ เพราะว่ากลัวว่าเขาจะตรวจจะได้โชว์ให้เขาเห็น ปรากฏว่าไปถึงผ่านไปถึงปุ๊บ เขาไม่ได้ตรวจเลย แล้วเขาก็เอาสลิปที่อยู่กับพาสปอร์ตไม่ได้เช็ค หมายความว่าไม่ได้เช็คว่าซื้ออะไรมาบ้างนะโน่นนั่นนี่ดึงออก เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถามว่าจำเป็นไหมว่าจะต้องถือขึ้นเครื่องโหลดใต้ท้องได้ไหมเบลว่าได้นะคะสำหรับทางของเบลนะ แล้วก็ไม่ได้มีการตรวจแบบ อะไรว่าเฮ้ยไหนของอยู่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ เป็นการดึงเอาสลิปที่แปะอยู่ในพาสปอร์ตที่เขาแม็กไว้เนี่ยออกเท่านั้นเอง ค่ะ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะ ส่วน อ๋อแล้วก็ tax แล้วก็ tax refund ของที่ญี่ปุ่นนะคะ มันดีอย่างหนึ่งค่ะ อย่าง กระเป๋าไอซามันต้านี้นะคะก็คือ พวกกระเป๋ารองเท้าหรืออะไรเงี้ย ถ้าซื้อครบหมื่นเยนจะได้ tax refund นะคะ ซึ่งเดิมเนี่ย โดยปกติหลาย ๆ ที่เนี่ยจะเป็น tax refund ที่สนามบินใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถทำ tax refund เออแต่เบลไม่แน่ใจเนอะว่ามันเป็นทุกที่หรือเปล่าแต่ในห้างอะไรเงี้ยจะทำ tax refund แล้วได้เงินคืนณตอนนั้นเลย เช่น ที่โกนหนวดเอ่อของพ่อค่ะ คือเบลรวมซื้อหลายๆอย่างนะคะ ครบหมื่น รวมกับของเล่นอะไรแล้วอะไรเงี้ย ครบหมื่นเยน เนี่ยก็สามารถทำ tax refund ได้ แล้วก็ได้เงินคืนนะตอนนั้นไม่ยุ่งยากในการที่จะต้องมาทำที่สนามบิน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไปญี่ปุ่นนะคะ ก็ แนะนำว่าถ้าเกิดซื้อของที่มันมีมูลค่ามากก็ทำ tax refund ไปเลย เพราะว่ายังไงคุณก็ไม่ได้เสียเวลามาก ไม่ได้เสียเวลาที่สนามบินนะคะ ก็ทำที่นั่นแล้วก็ได้ตังค์ที่นั่นเลยนะคะ ไม่ยากแล้วก็ไม่นานด้วย เอ่อ ค่ะก็ของทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะคะ ที่ใครที่จะไปญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าเอ่อ จะฝากเพื่อนซื้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะได้พอ get idea บ้างนะคะ ว่าอะไรที่แบบเฮ้ยน่าลองอยากได้ โน่นนั่นนี่นะคะ ส่วนของอะไรที่ เบลใช้แล้วดีนั้น เดี๋ยวเบลก็จะเอามาบอกต่อกับเพื่อนๆค่ะ วันนี้เบลไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
言いたいのに言えないなんてつまらないでしょ。同じになっていいことなんて言いたくないって君もそうでしょ。